ไหนวะ
ขอเขียวขอเขียวไม่มี
มีมีมีตัวมีตัว ยู เอ็ม พี อยู่ เก็บเสียงแล้วด้วย
ขอปั๊มยาน้ำแป๊บ ปั๊มยาน้ำแป๊บนึงขอสักครู่ อ่ะลุย
นู่นนู่นนู่น
ข้างบนมี โอ้แม่งเอ้ยแป๊บนึง
โอ้ย
คานมาคานมา
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
คานให้คานลงล่างคานลงล่างโอเค ระวังระวังอย่าเพิ่งขึ้น
พี่กลับมา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กลับมาก่อน
ลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อนมาแล้วเฮีย
รีบรีบลงมาก่อน
โอเค
สวย โอ้ย ขวามาบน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  เอ็นเอ็นระวังเอ็น
ชุบดิ
เอ็นนะเอ็นนะ
ยำยำกันนี่หน่อย
ดูอยู่ดูอยู่
ได้หมดเลย
เยอะหน่อย
ระเบิดไหมอ่ะ
ไปป้าเปิดมา
กูกู อ๋อข้างบนเสื้อแดงเห็นแล้ว
ดีมาก นั่นแหละ
ช่วยเพื่อนไม่ได้หรอก จะปล่อยช่วยเพื่อนกูอ้อมไป
ไปด้วย
อยู่ไหนวะ ไปไหนแล้ววะ
Enemies ahead!
นั่นเหรอเคเคเค
จะละ
อยู่ที่กูเลยอยู่ที่กูเลย กูออกกูออกก่อนดีกว่าไม่เอาไม่เอาไม่พร้อม
เริ่มส่งวางไป หน่วยรบภาคพื้นดิน มาแล้ว
ไม่รู้อยู่ไหน กูไม่รู้อยู่ไหนหาไม่เจอ
มีตัวตัวกางเกงฟ้าอยู่อ่ะ
ปาระเบิดเช็คอ้าวระเบิดกูหมด เห็นแล้วข้างล่าง ล่างเนินนี้ กำแพงหน้ากู
สองตัวนะ
สาม สาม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 ไปข้างบนข้างบนข้างบนนั่นน่ะ โอ้ยเฮียเอ้ยโทษว่ะ แม่ง ชบชบดีมก่อนชบดีมก่อนชบดีมก่อน
ไม่
ชบดีมชบดีม
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
ข้างหลังข้างหลังบอดข้างหลังบอด
ข้างหลังข้างหลังนี่
ข้างหลังบอดข้างหลังบอด
เออ
บอดหรือคนวะ
เฮ้ยมาแล้วผมเห็นแล้ว พี่ดิมชุบไอ้อ้ำนะเดี๋ยวยิงบอลให้
ยาก็หมด หมดก็แดก
ยามียามีอ่ะทิ้งให้ละ หมกหาเอาหมกไม่มีให้
ไหม
เออ
บอทหรือเปล่าไม่รู้ลองหาดู น่าจะบอท
บอดบอด
ผมว่าบนตายยังเมื่อกี้
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
โอเคโอเค
น่าจะหมดแล้ว
อยากเก็บของอ่ะเก็บของเดี๋ยวมานะ
คูณแปด มินิด้วย เก็บไว้
มีมินิเหรอตัวไหน
พร้อม
ตัวเนี้ยตัวตัวที่ไอเดียวยิงตายมีสิบเสียง
พร้อม
ใช้ปะใช้มินิใช้ปะกูมีคูณแปดอยู่อยากใช้ว่ะ
สองอ่ะ เอาไปเลยพี่ผมไม่ใช้แล้วผมหาทนายหนึ่ง
โอเคโอเค แบบนี้เหรอวะ
ไอ้เสียงเดิน
ไม่ค่อยมี
โอเคไปสวย
มีเป็นแสน
โอ้ไปจะหมด พี่ไม่มี
นี่เรานี่เราเก็บแรงจริงใช่ไหมเนี่ย
เออ
แต่มีบอทอ่ะมี
สวัสดีชนครับ ต้องเข้าวงแล้วว่ะแล้วรถมีไหมเนี่ยคุยไม่มองเลย
อุ้ยวงพี่ไม่ต้องเก็บแล้ววงของอ่ะ คุณดูวง
ไม่รถรถมีปะคือตอนลงกูไม่ได้มองรถว่ารถมีปะ
เอ้ยมัน เอ้ยทำไมมันกระตุกอะ เรทตก
มีคนเหรอ กูลื่นกูลื่นมากเลยนะ
ไม่ใช่
ไม่ไม่ผมอันนี้มัน อาจจะ เหลือ
ไม่เห็นรถเลยว่ะ
เขาวงอ่ะ
เออรถอยู่ไหนอะ
พี่โจกำลังตามมา
เออกูไม่มีรถว่ะ แค่นั้นเอง
วิ่งไปเลย เท่านี้ก็บวกแล้ว
กูรอดมาได้ไอ้เหี้ยกูเก่ง
ตามหายาก่อน
แต่ตัวด้านบนเหมือนบอทมากอะ โดดลงมาทำไมไม่รู้ แล้วก็เดินถอยหลังไป
แล้วมันก็นอนด้วย
เออ
เฮ้ยตรงนี้มีคนว่ะ ไอ้ดอกไอ้ข้างหน้า
พี่โจมี โจมีรถพี่โจมีรถ
ใช่
โหรถนั่งได้สองคนพี่อ้ำไปเลยก็ได้
ไม่ไม่ไปเลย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 
ไปกับพี่
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย ยากูมีอยู่กูดมได้
วิ่งเอาวิ่งเอา
อ่ะถ้าเขาเขามาอย่างเงี้ยกูรอเขาดีกว่า
ได้
เมื่อกี้ฟาร์มยามาได้สามอัน
อ้าวนี่ไงจอดจอดจอดกูไปรับเขาเอง ไปเลยไปเลย อ่ะกูมีรถแล้วกูไปรับ เดี๋ยวเบอร์เบอร์สามคือใครเดี๋ยวกูรับเบอร์สามนะเบอร์สามไกลกว่าไอ้คนเบอร์หนึ่งวิ่งวิ่งไปก่อนเลย
เดี๋ยวนอนแล้ว อ้าวพี่โจลงรถเปลี่ยนรถนะ
มั้ง อ๋อรถติดมั้ง
ไม่ติดไม่ จอด
เอาไปในวงเลย
เราบวกแล้ว ต้องมาแล้วเจอคนยัดเลยเลือดเราเต็มทุกคน
โอบี เดี๋ยวมี
ดูงั้นจะเต็มวะ
โอ้ เฮ้ยแหลก ไม่ได้ ผมไม่ได้เจอคนนะ แต่มันอยู่ตรงนี้แล้วมันแหลก แหลกมันแหลกเกินนะ
เข้า
โอเค
เอ้ยมีคน
ต้องหาคนยิงเอากระสุนแล้วอ่ะ
เอาสุนสีอะไรอะ
เอาแบบ นี้
เขียวใช่ไหมเขียวใช่ไหมมาเอามาเอาให้ได้ร้อยหนึ่งจริงละ อยากได้ยาน้ำป่ะ มีใครยาน้ำเหลือป่ะขอปกดิสีอะไรก็ได้
เอาเอากับผมมาแล้วพี่สามสิบเอ็ด
ฮะยาน้ำ
แบนเดด
มันเด็ดพ่องเรียกไม่เอามันเด็ดกูก็มี
ผมหมดแล้ว แต่แบนเดดสามสิบเอ็ดอย่างเดียว ยิงคนตั้งเยอะเหลือสาม
ไปฟาร์มข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวมา
ทันวะหมดอะ
เฮ้ย
ลั่น
ข้างหน้าผมมีนะ
นี่แหละ
เฮ้ยยาน้ำกูได้แล้วสัตว์
ผมรออยู่ตรงนี้ก็ได้
ได้ยาน้ำแล้วกินแป๊บ อืมสวย
พวก นะข้างหน้าผม วิ่งมาผม
มีคนใกล้กู หายแล้วโอ้มาเป็นคนเลยกูแตก
กำลังไป ได้ ไม่แตก ให้ผมบอกแล้ว มีถุงทองผมของหน่อย เดี๋ยวอยู่
มีคุณแปดเอาไปเลย
ขอถุง ทอง
ในศพมีอ่ะมีอยู่
ก็ถุงทองใช่ไหมโอเค ศพไหน
ศพ
ที่เป็น
ศพภูเขา
เป็นน้ำ
อ่ะกูมาร์คให้ไม่ไม่ไม่มีคนเก็บยังนะศพนั้น
ตาหนึ่ง เฮ้ยเก็บผมมีคุณแปดแล้วไง
ไม่สุนทองไงเมื่อกี้ผมบอกน่าจะสุนทองไม่ใช่เหรอเออตรงนั้นนะศพนั้นมี
เออตรงนั้นมันมีโอเค
เออเดี๋ยว เอ้ยเพื่อน เขาอยากพูดอะไรวะ อ้าวเก็บภาพทุกอย่างไม่ติดอ่ะ เกมกระโปง
เนี่ยสุนทองตรงนี้อีกอีกหกสิบพร้อม
เลิกเล่น
เอ เค ตรงนี้
ผมจะเลิกเล่นเกมแล้ว ไม่เล่นแล้วเอ้ยพี่ เริ่มไปไหน
ไม่เดียว มึงก็เรื่องมึงไม่ที่ไม่มีที่ชาร์จแบตใช่ปะที่เลิกอ่ะเฮ้ย airdrop เรา
ไหน
เราเป็นผม ยังไม่เล่นเกมนี้แล้ว
กด
จะขายรหัสแล้ว
เห็นแล้ว
รหัสเรา จะขายถึงนะรหัสละล้าน ใครจะซื้อก็ซื้อนะ
วิ เอ ดับเบิลยู เหยียดแหม่ม
รหัสล้าน
มาดิ มีคนใกล้กูมีคนใกล้กู
ไม่หรอ
มี
เดี๋ยวลงนะ
จะเก็บ airdrop ไม่ให้หรอกไอ้เหี้ย
ไม่วางรถเลย
เดินไป พี่ดีมเอาหมวกมา เอ้ยพี่ด้านบนด้านบนด้านบน
เอ้ยเห็นแล้ว
ตัวละหนึ่ง
ไปแล้วสัตว์ไม่อยู่แล้วเหี้ย กูไม่อยู่แล้วไปหาโจโจ้ดีกว่า
เขา
ไปเลยไปเลยไปเลย
ออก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 ถอยถอยถอยมาถอยมา
ต้องดูให้ชัดก่อน ไป อยู่นะ
เออตายเลยไอ้เหี้ยตัวเดียว
ไม่ตรงนี้พี่ เป็นบอท
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงยิงไม่ใช่บอทนะตัวเมื่อกี้
คนอินเดียซะด้วย
เดินโคตรโง่เลย ทำไมเรามองไม่เห็นทั้งที่มัน
ของก็ไม่กลับ
แต่ก็กาด
ของแต่งเต็มมา เอ ดับเบิลยู อ่ะก็มาดิ เจ็บเสียงจิกแพคแม็กเทพเฮียเต็มทุกอย่าง
ผมอยู่ห้องน้ำนะ
ห้องน้ำเหรอเอ๊ะ
อยู่ด้วยปะ
ได้อยู่ หืม
ต้องห่วงไม่ต้องห่วงก็ได้ ก็เลย เข้าไปห้องน้ำ แต่
อยู่ไหนอะ
เรา
ตัวที่ยิงอะ
บนเขา บนเขาบนเขา
เขาไหนวะ
เขาข้างหน้า สามสี่ห้า แถว airdrop พี่แหละ
เขา airdrop เหรอ
เปิดอ้อมล่าง
เฮ้ยเห็นแล้ว
กลัวห้อง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่แค่ไหน
มันหลบไปแล้วใช่ปะ
อืมไม่รู้ว่ามันมีกี่ตัวเห็นตัวเดียว
เอาใหม่พี่เอา
น่าจะเยอะอยู่
ขอใหม่ได้ไหมขอใหม่
แป๊บแป๊บแป๊บ
โจอยู่ในห้องน้ำ
หืมคนละตึกกันหืม
น่าจะเยอะอยู่ละมั้ง ครบตี้แหละ เฮ้ย
ระวังใคร ใครว่าเบอร์หนึ่งอ่ะ
เฮ้ยผมโดนคอตลอดเลยวะ ก้อนหินปะ
ใครมีกระสุนเขียวแบ่งบ้างวะ
ก้อนหินหรือก้อนหิน
เฮ้ยเห็นแล้ว ตึกยาวตึกยาวใกล้ๆตึกส้ม สองตัวเลย
ผมมองไม่เห็นอยู่ด้านล่างไปแล้ว
ตรง นี้ปะ
ตึกยาวมีตึกยาวข้างๆตึกส้มอ่ะอันหนึ่งอ่ะเออตึกนั้นแหละสองตัว
นี่ โยกขึ้นเลยเหรอ เอาผมขึ้นตาม
ไอ้ดรอป
พี่ต้อง ต้องสองคนอ่ะ แบ่งเป็นสองสองถ้าไปด้วยกัน
เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู เฮียละ
อะไรนะ
แม่งเอ้ยเดี๋ยวไปสักเร็วเลย โจปั๊มยาก่อน ทำอะไรก็ได้ปั๊มยาก่อนเฮียแล้ว
หลัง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 
ขึ้นไปเอา airdrop แล้วตัวหนึ่ง ตรงต้นไม้เลยระวังด้วย
กูไม่เห็นนะดิ ประเด็นคือกูไม่เห็น
ออกมาก่อน ไม่รู้มีข้างหลังผมเห็นมันยิงอยู่อะได้ยินเสียง
ย่ำลงมาดีกว่า ข้างหลังยิงด้วยอ่ะ
มาแล้ว
พี่หันดูด้านบนเอาไว้ ด้านบนตรง airdrop อ่ะ
หันอยู่
ให้ให้ดิดูตรง airdrop นี้ก็ได้ ระวังตรงเนินด้วยนะพี่ดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยขับรถ
เฮ้ยมีรถเอ้ย มันขโมยรถ
มีรถมามีรถมามีรถมา
ตัวนี้หน่อยยิงผม
ยิงยิงเปล่าวะ ถ้าได้ยินเสียง
นั่นอีกตัวนั้นอ่ะ
นั่นแหละมาแล้ว
ตัวนั้นอ่ะ เอส เค เอส อ่ะมันใช้เหรอ บ้านบ้านเก่าที่เราอยู่มั้ง ระวังบนด้วยที่ผมตาย
ทิ้งเลยพี่
ดูตรงกำแพงด้วยกำแพงอ่ะพี่ดิน ตรงกำแพงอ่ะดูด้วย เผื่อมันหลบอยู่ตรงกำแพง บอกว่าตรงเนี้ย
โอ้ย
กำแพง
มาแล้ว
เออเจอแล้วเจอแล้วใช่ไหม บ้านบ้านปะ บ้านที่อยู่หลังต้นไม้อ่ะ ประมาณร้อย
เสื้อขาววิ่งแล้ว ตรงนั้น เป๊ะเลยตรงนั้นกำแพง
ข้างหลังกำแพงฮะ
หลังกำแพงไอ้นั่นกำแพงโผล่แล้ว
เห็นแล้วกูเห็นแล้ว วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
อืม
มันไม่ออกแน่บ้านนั้นน่ะ ระวังมันอ้อมล่าง
หมวกสามด้วย
ระวังระวังมันอ้อมนี่ด้วยนะ อ้อมด้านล่าง ดูมุมพี่อ้ำมั้ง
ระแวงหลังอะ มันวิ่งไปทางขวา ไปซ้ายเอ้ยมาแล้วมาแล้ว ลงน้ำไปแล้ว
มันอ้อมอ่ะมันอ้อมอ่ะเราอ้อม
มาว่ะ
เราดูตรงเนินเลยอ่ะ จะใกล้ถึงแล้ว
แกล้งมันไปก่อนใช่ปะว่าเรามาเก็บ airdrop อันนั้นแหละเนี่ยไอตัว ยู เอ็ม พี เนี่ย เจอแล้ว ล้ม ตรง
ซ้ำได้ปะซ้ำเลย
ไม่อยู่
ซ้ำเลยซ้ำเลย
มันน่าจะคลานไป
ไม่ไหนไม่รู้อะ
แต่ขึ้นไปเลย
ไอ้เหี้ยนั่นแหละโอ้ยไอ้นี่มัน
อืม เข้าบ้านไปก็
เอส เค เอส
เข้าบ้านแล้วหลบ ตรงเนินเลย
มันยิงก่อนสักกู ที่เดิมปะ
ไม่รู้
ไม่แน่
ไม่เห็น
ตายแล้ว
ผมว่า เออพี่
กูไม่เห็น ไม่เห็นจริงๆก็แบบเมื่อกี้ไหนวะไม่เห็น
แต่มันแต่เสียงแต่เสียงมัน
จริง
เหมือนฝั่งนู้นอะ
ยิง
ผมโดนยิง
บนก็ยังมี สอง สามหนึ่ง ไม่ใช่
เดี๋ยวนะทำไมกล่องลอยอยู่กันวะ กล่องศพ
ถ้ามันไม่ขึ้นมามันก็โดนตามนั้นแหละ งงเนี้ย
ไม่ ไม่มุมนั้นยังอยู่ได้อยู่ อยู่ได้อยู่ ตรงริมเลอยู่อยู่ได้อยู่
ถ้ามัน อยู่ได้แค่ อยู่ได้ตรง
เอ้ย เก็บเสียง
ไหนวะ
ตรงนี้
ไม่เจอ
ประมาณ อยู่ได้นะแต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่เปล่า
งั้น
แต่บ้านนั้นน่ะไม่อยู่แน่นอน
เฮ้ย
ไม่ไม่เห็นเนี่ย
ไม่เห็น
บ้าน
ใช้วิชาพรางตัววะ อันนี้จริงจังเนี่ยไม่เห็นเลย
วงไม่
ไม่เห็นจริงๆนี่ก็ไม่เห็น
วงไม่ดีแน่ ตับ
เออ
ตับ
อ่าวงเราอ่ะ
โอ้ย
หวงเข้าเข้าทาง เริ่มจุดว่ะ
สวย
ตายเลยสัตว์มา
อ่าแล้วก็ตัวยังไม่ตายอีกหนึ่งตัวที่มัน ที่พี่ดีมยิงล้มจากนี้ มันเคาะมาจาก
ตายไปแล้วตายไปแล้ว
ตายแล้วใช่ไหมโอเค สองสองอ๋อ สองสองหนึ่งตัวนั้นอีกหนึ่ง
มีคนเข้า
มัน
airdrop เก็บ airdrop
ขับตรง airdrop ตรง airdrop
เก็บละ กูล็อกซ้ายกูล็อกซ้าย
พี่ดีมเราขวา
มีระเบิดปะปาดิ ปาตรง airdrop ปาเลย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 เก็บอยู่ปาเลย
ชาร์จเลยก็ได้นะ
ผมไม่ได้เก็บมาไอ้ไอ้ระเบิดอะ
พี่กระโดดออกไปตรงรั้วเลยก็ได้
สัตว์กูกลัวโดนโดนชาร์จอยู่เนี่ย นี่ไงโอ้ตายเลยวะ
ตัว
เฮ้ยเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องกูคานเข้าไปกูคานเข้าไป
ไป เอ้ยพี่มันหยุดคนละมันอยู่ด้านบนมาเนินนี้
เออ
มาหลังนี่เลย
เข้าไป อ่าชุบ
ระวังด้านบน
ด้านบนไม่น่ามี
แต่ด้านล่างก็ไม่มีแล้วอะ ข้างเหรอ
ไปดู เข้าบ้านก่อน
สองสองแล้ว ผมว่าด้าน
ปั๊มยาพี่
ถ้าไม่ด้านบนก็ด้านเนี้ย
คือไม่แน่ก็ตรงเนินเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
ไม่แน่ก็ตรงเนินหน้าเรา
วอลมันเข้าวงอย่างเดียว
สองสองว่ะ
ไม่สองสองก็สองหนึ่งหนึ่ง ผมว่าต้น
มึงบีบแล้วมึง
ผมว่าต้นไม้หลังหลังบ้านว่ะ
เออนั่นก็หลังต้นนั่นเนี่ยสโมกสโมก
กูไม่ โอเค โมกแล้วมึง
มันเดิน สเปรย์ยิงรัวเลย หลังเนินอะที่มันเดินอ่า ระวังมันเดินลงมา ดูตรงเนินลงด้วยว่าเผื่อมันเดินออก
วิ่งลงมาแล้ว
เจ็บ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 
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยสุดหมดเออ
ซ้ำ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  ซ้ำ
ตาย
กระสุนกระสุนแม่งหมดเมื่อกี้
เหล็กตัวเหล็กตัวเหล็กตัว
งั้นเพื่อนมันเดินแล้ว
ไม่รู้เพื่อนมองไม่เห็น
ถ้าเพื่อนไม่เดินไม่งั้นเพื่อนก็อยู่ตรงก้อนหินเอ้ยไม่ใช่ก้อนหิน
อืมใช่ปะ
ไม้ต้นไม้ ต้นไม้แถวแถว
ห้องน้ำเหรอ
ไม้
เห็นหัวห้องน้ำไม่ใช่มั้งคิดเอง
วงมาเรา
ถ้า
โอ้ย
อ๋อไอสัตว์
เชี่ยคาสัตว์
ไม่ใช่วะ
บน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 มั้ง
เออกูไม่เห็นอ่ากูไม่เห็นละ
บนเนินอ่ะ จะได้ยินเสียงปืนปืน
ก้อน
มันต้องมันต้องลงมาหาเรามันต้องลงมาหาเรา
ก้อนหิน ก้อนหินเหมือนเดิมปะ
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมก้อนหิน
มองไม่เห็น ไม่ไม่ทิศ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 มันไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ก้อนหินอ่ะ แต่
จริงๆ
ไม่รู้อยู่ไหนกูไม่เห็น
ไอ้นั่นน่ะเดินแล้วด้านบนเดินแล้ว
ใช่ เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วก้อนหิน
แล้ว เดินแล้ว
หินไหนวะยิงดิมองไม่เห็น หินก้อน
เดินไปแล้วเดินไปแล้วอ้อมบนแล้วพี่อ้อมบนอ้อมบนอ้อมบนมันอ้อมบน
ไอ้เหี้ย หัวหายไปแล้ว
ไม่เห็นจริงนะเนี่ย
มันอ้อมบน รั้วข้างหน้ามีปะไม่มีตรงนี้ เอ้ยมีรั้ว
เฮ้ยเห็นแล้ว
สวย
โอเค
หลังต้นไม้เลยพี่
สวยนั่นแหละ
ยิงแล้วยิงรอเลย
ยิงยิงยิงไปยิงยิงไป
ยังอุ้ยวงคมจัง
มันโดนมันโดนมันโดนวงแดกสวยพี่
อืม
สเต็ป
เล่นเล่นเป็นทีมอ่ะทีมเบิร์ก
ทีมเวิร์ก
ตรงเก้าสิบอร่อย